สวัสดีครับ กลับมาสู่ช่วง MotoGP กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวของ Jorge Martin กันนะครับ ไปดูซิว่าปีหน้านี้เขาจะมีโอกาสไปอยู่ทีมโรงงาน Ducati หรือไม่ในปี 2024
ก่อนอื่นต้องเท้าความถึงเขาคนนี้ก่อนนะครับ อีเนีย บัสเตียเนนีหลังจากจบอันดับ 3 ในการแข่งขันชิงแชมป์ในปี 2022 กับรถ Ducati Desmosedici จากปีที่แล้ว บัสเตียเนนีเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จ เขาล้มในการแข่งขันเปิดฤดูกาลที่โปรตุเกสทำให้ตัวเขาเองเนี่ยกระดูกไหปลาร้าหัก และทำให้หยุดการแข่งขันไปถึง 5 ครั้ง แล้วก็กลับมาแข่งได้อีกครั้งที่สนามอิตาเลียน GP ในเดือนมิถุนายนแต่แล้วนะครับตัวเขาเองเนี่ยก็ล้มไปอีกครั้งหนึ่งที่บาร์เซโลนาในเดือนกันยายน ซึ่งก็ทำให้บัสเตียนินี่เนี่ยต้องพักการแข่งขันที่มิซาโนอินเดียนและก็ญี่ปุ่นนะฮะ อันเนื่องมาจากข้อเท้าขวาและข้อมือหัก ไปทางหัวหน้าทีม Ducati เขาก็พูดซ้ำๆมาหลายเดือนแล้วว่าบัสเตียนินี่เนี่ยมั่นใจในตำแหน่งของเขาในปี 2024 และเขาสมควรได้รับโอกาสอีกครั้งในการพิสูจน์พรสวรรค์ของเขาบาสเตียนินี่เนี่ยเข้ามาอยู่ในทีมโรงงาน Ducati ได้ก็เพราะว่ามาแทนที่ของแจ็คมิลเลอร์นะ ซึ่งในการมาของเขาเนี่ยก็เป็นเพราะความสามารถของตัวเขาเอง และเมื่อไม่กี่วันก่อนทางหนังสือพิมพ์ AS ก็แนะนำ Ducati ว่าควรจะพิจารณาอีกครั้งถึงความเป็นไปได้ในการแทรกแซงให้ Jorge Martin เนี่ยได้ใส่ชุดแข่งสีแดง ให้ได้โดยเร็วที่สุดในปี 2024 ซึ่งอาจจะบอกเป็นนัยๆว่าที่จะให้มาตินเนี่ยได้อยู่เคียงข้างกับบัญญาย่าในทีมโรงงานให้โดยเร็วกว่าที่พิจารณาในตอนแรก และจนถึงตอนนี้ทาง Ducati เองก็ยังไม่มีสมมติฐานของเรื่องนี้ แน่นอนครับถ้าเกิด Jorge Martin มาอยู่ทีมโรงงาน Ducati จริงๆนะฮะคนที่จะต้องไปนั่นก็คืออีเนียบัสเตียเนนี่นั่นเองนะครับโดยทาง Ducati เนี่ยเขาก็ยังอยากให้โอกาสกับบัสเตียเนนี่อีกครั้งหนึ่ง โดยสัญญาของมาตินกับทีมปาแม็กจะหมดลงในปี 2024 และถ้าหากมาตินได้ไปอยู่ในทีมโรงงานในปี 2024 จริงเนี่ยก็ถือเป็นปีที่ยอดเยี่ยมของเขา แต่มันก็อยู่ในมือของ Ducati พวกเขาเป็นคนรับผิดชอบ และจนถึงตอนนี้พวกเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเราเลยอัลเบิร์ต วาเลล่านะฮะตัวแทนของมาตินกล่าวกับสื่อ และอีกหนึ่งเหตุผลแล้วก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์นะครับในการชิงแชมป์จะมีอิทธิพลกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะฮะต้องบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นถ้าหากมาตินเนี่ยได้รับชัยชนะได้แชมป์ ก็คงเป็นเรื่องยากของ Ducati ที่จะต่อต้านมาตินมาสู่ทีมโรงงาน และถ้าหากมาตินเองเนี่ยยังอยู่ที่เดิมกับทีมปาแม็กเนี่ยมันก็จะมีภัยคุกคามจากนอกทีมโรงงานที่จะมาในปี 2024 นะฮะนั่นก็คือมาร์ค มาเกสนั่นเองนะครับหลังจากที่เขาเปลี่ยนมาสู่ทีมเกรซินี่ Ducati ก็ถือเป็นเรื่องของการตัดสินใจของทีมโรงงาน Ducati นะฮะว่าจะเอาอีเนียบัสติเนนี่ไว้ไหม ถ้าเกิดไม่เอาไว้แน่นอนครับ Jorge Martin ก็มีสิทธิ์จะได้มาขี่คู่กับเปโก้บัญญาย่าแต่ดูๆแล้วทางทีมโรงงาน Ducati นะฮะเขาก็ก้ำกึ่งนะก็ยังไม่มีการชี้แจงอะไรออกมานะครับ ซึ่งถ้าให้ผมดูนะเขาก็อยากให้บัญญาย่าได้แชมป์ แต่ถ้าเกิดมาตินได้แชมป์ขึ้นมาเนี่ยทาง Ducati เองนะฮะก็ต้องพิจารณาอย่างเร่งด่วนเลยนะว่าจะเอาเข้าสู่ทีมโรงงานหรือไม่ และถ้าเกิดมาตินเนี่ยไม่อยากมาอยู่ทีมโรงงานอยากจะอยู่ทีมเดิมทีมปาแม็กนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะ ทิ้งท้ายไว้เขาก็บอกว่ามาร์คมาเกตจะมาแน่ในทีมเกรซินี่ Ducati ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งอีกคนหนึ่งก็ต้องดูว่ามาร์คมาเกตเนี่ยทำได้หรือเปล่าเมื่อมาขี่รถ Ducati แล้วจะเป็นยังไงปรับตัวได้แค่ไหนใครมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงในคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์กันให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ